ได้ เธอต้องการเวลา ผมก็จะให้เวลาเธอนะ ฉันอยากได้อะไรคุณก็ให้ได้หมดล่ะ ก็อยู่ที่ฝีมือของเธอแล้วนะ อีอี เวลาแบบนี้คุณควรจะบอกว่าให้ได้หมดไม่ใช่เหรอ ถ้าได้ไปง่ายๆ เธอจะให้ข้าเหรอ อืม ไปได้แล้วกลับบ้านกันเถอะ ถ้าตอนจบดีระหว่างทางใช้เวลานานหน่อยจะเป็นอะไรไป ผมรอได้ แท็กซี่ อืม ไม่มีเงินจะเรียกแท็กซี่ทำไม เสียเวลาเลย อ้าย ระวัง คุณ เอ้ย ยังจะนั่งรถไหม นั่งครับ รบกวนรอสักหน่อยนะครับ ผมเป็นหมอนะครับ ตัวคุณบาดเจ็บอยู่ต้องการความช่วยเหลือไหมครับ กะคุณยอมช่วยฉันเหรอ แต่ฉันไม่มีเงินนะคะ จ่ายค่ารักษาไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ ขึ้นรถกันเถอะ เดี๋ยวหาที่ไปทำแผลให้คุณนายแล้วกัน ขอบคุณนะคะ คุณชายเฉิงครับ คนที่คุณสั่งให้ไปสืบคนนั้น เป็นแค่ผู้จัดการของบริษัทเล็กๆ ในกรุ๊ปตระกูลหลิวครับ ที่เขาจ้างคุณกู้เป็นทนายครั้งนี้ น่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญนะครับ กรุ๊ปตระกูลหลิวทำไมฟังคุ้นๆล่ะ หงอยู่คอนสตรักชั่นฟ้องกรุ๊ปตระกูลหลิว คดีเศรษฐกิจเมื่อสิบปีที่แล้วพลิกผันได้โอกาสตัดสินใหม่ กรุ๊ปตระกูลหลิวมีคดีกับประธานลู่ของหงอยู่ช่วงก่อนหน้านี้ ถูกตัดสินว่าแพ้คดี โดนปรับไม่น้อยอยู่นะ ราคาหุ้นก็ร่วงกราว เพราะได้ผลกระทบจากการแพ้คดี คุณชายเฉิงครับ ปมแค้นระหว่างตระกูลหลิวกับหงอยู่นี่ฝังลึกมากขึ้นทุกทีนะครับ และคุณกู้ก็เป็นภรรยาของประธานหงอยู่คนนี้ คงไม่จับตาดูตระกูลหลิวเอาไว้นะ ถ้าพวกเขาแอบไปทำอะไรลับๆล่อๆ รีบมาแจ้งฉันทันที รับทราบครับ วันต่อมา มิน่าเธอถึงได้คดีดีๆไปตลอดที่แท้ก็มีอำนาจเบื้องหลังนี่เอง ชะ เดี๋ยวนี้เป็นทนายน่ะมีความสามารถเก่ง ยังสู้มีเส้นสายไม่ได้ อิจฉาเชียวนะแกที่สามารถอ้าขาหาเงินได้นะก็ถือเป็นความสามารถของคนอื่นเขา เวลาเปิดศาลไม่เห็นพูดคล่องแคล่วได้แบบนี้เลย นี่ยังไงความสามารถเก่งที่ว่าก็คือลับหลังคนอื่น เหมือนป้าข้างบ้านงั้นเหรอ นึกว่าเก่งมาจากไหนเชียว นั่นสิ ฮะ สำนักงานกฎหมายเป็นสถานที่แห่งความยุติธรรม ทนายบางคนที่แซ่กู้ พึ่งพาภูมิหลังตระกูลลู่อวดดีเย่อหยิ่ง ตบตีลูกค้าเย็นชากับเพื่อนร่วมงาน ชื่อเสียงไม่ตรงกับสภาพความเป็นจริง ไม่สมที่จะเป็นทนาย ทีนี้ดูว่าเธอจะอวดดีต่อไปได้อีกหรือเปล่า น่าอายจังเลย ถ้าเป็นฉันนะ จะปิดหน้าวิ่งหนีออกไปเดี๋ยวนี้ แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ฉันสมที่จะเป็นทนายหรือเปล่า ก็ไม่ใช่เรื่องที่พวกเก่งแต่ลับหลังหลบๆซ่อนๆ จะตัดสินใจได้หรอก ใครไม่พอใจอะไรฉันมาพูดกันตรงๆ ที่ออฟฟิศฉันจะดีกว่า ก่อนที่ฉันจะดำเนินการทางกฎหมาย นี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณนะ ภายในออฟฟิศ อีกฝ่ายเขาแอบได้ดีมากเลย กล้องวงจรปิดของเราจับได้แค่เงาด้านข้างครับ รูปร่างนี้หรือว่าเขาจะเป็น ขอบคุณค่ะ ช่วยได้มากเลยค่ะ ฉันพอจะเดาได้แล้วว่าเป็นใคร ถึงจะยังไม่ค่อยแน่ใจ งั้นก็ดีแล้วครับ คุณคิดจะทำยังไงหรอครับ ฉันเป็นทนายต้องดำเนินการทางกฎหมายอยู่แล้วค่ะ รบกวนส่งคลิปกล้องวงจรปิดนี้ให้ฉันหน่อยนะคะ ส่วนหลักฐานอื่นฉันจะหาวิธีจัดการเองค่ะ หงอยู่คอนสตรักชั่น ประธานลู่ครับ ทางคุณหญิงเกิดปัญหานิดหน่อยครับ สืบได้หรือยังว่าใครเป็นคนที่จะทำเรื่องนี้ สืบได้แล้วครับ แต่มันยุ่งยากหน่อยครับ เขาเป็นคนของตระกูลหลิวครับ ช่วงนี้ตระกูลหลิวกำลังวุ่นวายกันอยู่เลย ไม่มีเวลามาสนใจคนตัวเล็กอย่างเขาหรอก ไปสืบมาว่าที่เขามาใส่ร้ายอีอี มีจุดประสงค์อะไรครับ เดี๋ยวก่อน แอบแอบหน่อยนะ ให้เฉิงซีหรือลูกน้องของเฉิงหยวนไปทำ ถ้าคนของผมถูกจำได้จะทำให้อีอีเดือดร้อนด้วย ถ้าหากเขาเจอแล้วรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง ครับ เซอร์ไพรส์ เออทำมาได้ยังไงนะ ฮ่าวเสวียนบอกว่าจะมาตกลงเรื่องหนังสือแสดงเจตจำนงการลงทุนฉันก็เลยมาด้วย พอดีเลยฉันร่างหนังสือแสดงเจตจำนงไว้ฉบับหนึ่งอยู่นี่ค่ะ เธอสองคนเอากลับไปอ่านดีๆเลยนะ ถ้ามีปัญหาอะไรติดต่อมาได้เลย เธอนี่มีประสิทธิภาพในการทำงานตลอดเลยนะ ฉันไม่ดูแล้วล่ะ ยังไงยังไงอีอีอีของฉันก็ไม่ทำให้ฉันเสียเปรียบอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ใช่ นี่เธอจะบีบคอฉันให้ตายเลยเหรอ ใช่แล้วตอนนี้เราขึ้นมาได้ยินเรื่องไร้สาระบางอย่าง นั่นคือ พูดถึงฉันหมดเลยใช่ไหม นี่เธอรู้เหรอ เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรหรอกก็แค่บางคนชอบลับหลังเอง อะไรเนี่ย คนพวกนั้นไม่รู้อะไรเลยก็พูดมั่วซั่วไม่ได้นะนี่มันเกินไปแล้วนะ ดูนี่สิยังมีอีกมากกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวนี้ยังมีคนเขียนหนังสือพิมพ์กำแพงอีกเหรอ ใครเป็นคนทำ ใครกันแน่ ฉันจะไม่ให้เขามีชีวิตอยู่เกินคืนนี้ ถ้าฉันเดาไม่ผิดน่าจะเป็นคนหน้าด้านที่มาโวยที่ออฟฟิศฉัน หลักฐานที่ชัดเจนฉันยังหาอยู่ หลิวจริงเหรอ ดูท่านี่เกี่ยวข้องกับตระกูลหลิวจริงๆนะ คุณชายเฉิงครับ ก่อนหน้านี้ท่านให้ไปนัด ผู้รับผิดชอบตระกูลหลิว เมื่อกี้เลขาของประธานหลิวบอกว่าประธานหลิวว่างคืนนี้ คุณชายจะไปพบไหมครับ ที่บริษัทมีธุระนิดหน่อยนะ ผมขอตัวไปก่อนนะ ส่วนสัญญาผมจะอ่านดีๆ เจอกันนะอีสเว ได้ค่ะ บ๊ายบาย หลิวจริง ใคร แปลกจริง เหรอ ใครวะ วันต่อมา หลิวจริงหายไปแล้วครับ หายไปได้ยังไง รู้ตัวเมื่อไหร่ มีเรื่องอะไรเหรอ ผู้ต้องสงสัยของคดีคนหนึ่งหายไปค่ะ พูดถึงหลิวจริงเหรอเนี่ย อีอียังไม่รู้ว่าผมลงมือกับมัน เธอ ถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไร บอกผมได้ตลอดเข้าใจไหม ฉันจัดการเองได้ค่ะ เออ จอดรถทำไมคะ ฉันยังไม่ถึงบริษัทเลย อีอี เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับผมเหมือนกันใช่ไหม คุณ เธอคิดจะจัดการเอง ทำไมไม่ลองพึ่งพาผมบ้างล่ะ เออ แต่ฉันจะพึ่งพาคุณทุกเรื่องไม่ได้นะ เราเป็นสามีภรรยากันไม่ใช่เหรอ มีอะไรทำไมไม่ปรึกษากันล่ะ เธอมีปัญหายังไม่ยอมบอกผมเลย ผมไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอ เอาละเอาละหยุดบ่นได้แล้ว ฉันรู้แล้วทีหลังฉันจะลองบอกคุณทุกอย่างนะ อืม <laughs> สัญญาแล้วนะ อ๋อ ใช่แล้ว ผมมีอะไรจะสารภาพเหมือนกัน จริงๆ เรื่องที่หลิวจิงหาย ผมเป็นคนทำเอง ฮะ ลู่ลี่หยาง คุณเอาตัวเข้าไปแล้ว ฉันจะฟ้องเขายังไงล่ะ ผมผิดไปแล้ว ผมผิดไปแล้ว ผมจะทำให้คนส่งเขากลับไปเดี๋ยวนี้ ฮัลโหล จับเขาได้แล้ว จะต้องจัดการยังไง อะไรนะ ปล่อยให้เขากลับไปเหรอ นี่แกล้อเล่นฉันหรือไง ลู่ลี่หยาง บริษัทเฉิงเฮ่าเสวียน เอาละค่ะ ต่อจากนี้ไปเราก็อยู่เรือลำเดียวกันแล้วนะคะ หวังว่าเราจะร่วมมือกันอย่างราบรื่นนะครับ ใช่แล้วผมได้รวบรวมข้อมูลของหลิวจิงชุดหนึ่ง เธอน่าจะเอาไปใช้ได้นะครับ ขอบคุณค่ะ แต่ตอนนี้น่าจะไม่ต้องใช้แล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ เออ หลิวจิงหายตัวไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ ตอนนี้ถ้าจะไปหาเขาต้องไปหาที่โรงพยาบาลแล้ว จะบอกว่าลู่ลี่หยางเป็นคนทำก็ไม่ได้ ปิดบังไว้ก่อนแล้วกัน เออ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมช่วยเธอหานะ ผมพอมีลูกน้องบ้าง ไม่เป็นไรค่ะ ไหนๆฉันก็ยังต้องรวบรวมหลักฐานยังไม่ฟ้องเขาหรอก ทำไมหลิวจิงถึงหายตัวอย่างกระทันหัน หรือว่าเขาหนีไปต่างประเทศแล้ว เรื่องนี้ต้องไม่ง่ายอย่างนี้หรอก พวกเขามีแผนอะไรกันแน่ ถ้าคิดจะแก้แค้นลู่ลี่หยาง เดี๋ยวก่อนอี้เสวยหึอาทิตย์หน้าผมจะกลับอเมริกาครั้งหนึ่ง ถ้าจะลงทุน ต้องให้บริษัทแม่ดำเนินการหมุนเงิน เธอจะไปกับผมไหมครับ ช่วงนี้ไม่เห็นลู่ลี่หยางเลย ทางอี้เสวยเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ คนเป็นสามีกลับนิ่งเฉย ฉันไปทำอะไรล่ะ ถ้าจะติดต่อเรื่องงานติดต่อผ่านประชุมออนไลน์ ก็ได้ไม่ใช่เหรอ อืม ตามทฤษฎีแล้วก็ใช่นะ แต่ถ้าเธอไปด้วย งานก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นไง ตอนนี้ คู่กรุ๊ปต้องการเงินด่วนไม่ใช่เหรอ เรื่องหลิวจิงมันออกจะแปลกๆ ทางที่ดีคือพาอี้สวยออกไปหลบที่ต่างประเทศก่อน อืม ฉันขอคิดหน่อยนะ ถ้าจะไปต่างประเทศก็ต้องบอกลี่หยางด้วย โอเค จะรอคำตอบจากเธอนะ รอให้ทุกอย่างสงบลงค่อยพาเธอกลับมาอยู่กับลู่ลี่หยาง ฉันจะทนดูอี้สวยเดือดร้อนไปด้วยไม่ได้ วันนี้งานไม่ยุ่งเหรอ ทำไมว่างมารับฉันได้ล่ะ อ๋อ เวลามารับภรรยาตอนเลิกงานก็พอมีแหละ ต่อไปผมจะมารับคุณทุกวัน ใช่แล้ว อีอี ช่วงนี้คุณก็เหนื่อยมาก อยากออกไปเที่ยวต่างประเทศสักพักหนึ่งไหม นี่อะไรกันเนี่ย ทำไมอยากให้ฉันไปต่างประเทศกันหมดเลย ยังมีใครเหรอ ก็ฮ่าวเสวียนไง เขาอยากให้ฉันไปทำงานกับเขาที่บริษัทอเมริกา ฉันยังคิดอยู่เลย ถ้าตัดสินใจได้แล้วบอกผมด้วยนะ ถ้าง่วงก็นอนเถอะ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วผมจะปลุกคุณนะ อืม ถึงฮ่าวเสวียน อยากพาอีไปต่างประเทศเหรอ หรือว่าเขาสืบอะไรได้ล่ะ ความทรงจำ ตามที่คุณบอกผมไปสืบคนนี้ มาหลังจากปล่อยตัวหลิวจิงไป พบว่ามีเงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีส่วนตัวเขา และตระกูลหลิวก็กำลังสืบลูกน้องคุณด้วย ไม่รู้ว่าพวกเขาได้ยินมาจากไหนว่าคุณอาลู่เคยจัดหน่วยกล้าตายกลุ่มหนึ่งให้คุณ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็การที่หลิวจิงไปก่อเรื่องที่สำนักงานกฎหมาย ก็เพราะตระกูลหลิวสั่งสินะ พวกเขาอยากใช้อีอีบีบผมให้ใช้คนเหล่านั้น ตระกูลหลิวนี่หาที่ตายชัดๆ ตอนนั้นซื้อโยกังเพื่อทำลายคุณอาลู่ ตอนนี้ก็มาวางแผนคิดร้ายคุณ คิดว่าพวกเราแกล้งง่ายนักเหรอ ถ้าจะให้ผมพูดนะ ก็ส่งคนไปกำจัดพวกแซ่หลิวซะ พวกเราเป็นนักธุรกิจไม่ใช่มาเฟียนะ ว่าแต่ตระกูลหลิว นี่มีปมอะไรกับคุณอาลู่เหรอ ต้องเอาทั้งพ่อทั้งลูกให้ตายนะ เมื่อก่อนคุณลุงหลิวกับพ่อผมสนิทกันเหมือนพี่น้อง สมัยวัยรุ่นร่วมทำธุรกิจ ต่อมาก็สร้างบริษัทด้วยกัน หลังจากนั้นตระกูลหลิวก็เสี่ยงไปทำธุรกิจผิดกฎหมาย พ่อผมไม่ยอมเลยละทิ้งบริษัท พอลูกน้องที่ซื่อสัตย์ต่อเขากลุ่มหนึ่งออกมา แต่คุณลุงหลิวก็แค้นอยู่ในใจหาทุกวิถีทางเพื่อกดขี่ตระกูลลู่ สุดท้ายถึงขนาดติดสินบนโยกังทำร้ายชีวิตพ่อผม คนพวกนั้นที่พ่อเหลือให้ผมก็เพื่อป้องกันคุณลุงหลิว หลายปีที่แล้วเมื่อเขาตายผมก็คิดว่าเรื่องนี้จะถูกฝังลงดินไปด้วยกันกับเขา คุณคิดว่าคุณลุงหลิวบอกเรื่องนี้กับครอบครัวหรอ ใช่ แต่พวกเขาน่าจะรู้ไม่เยอะ ตอนนี้น่าจะแค่ยังเชิงอยู่เท่านั้น ไปเฝ้าตามดูตระกูลหลิวต่อ ดูว่าต่อไปพวกเขาจะทำยังไง ในเมื่อพวกเขาไม่ยอมสงบศึก ผมก็จะร่วมเล่นกับพวกเขาจนถึงสุดท้าย จบการย้อนความทรงจำ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าต้องใช้วิธีอะไร ผมก็จะต้องปกป้องคุณให้ได้ อืม ฉันหลับไปนานเท่าไหร่ ไม่นานหรอก ถึงบ้านแล้วเหรอ ทำไมไม่ปลุกฉันล่ะ เห็นคุณหลับสบายอย่างนั้นเลยไม่อยากปลุก รอผมหน่อยนะ ขึ้นมา ผมจะแบกคุณกลับไป ฮะ รีบขึ้นมา ลู่ลี่หยางคุณจะดีกับฉันแบบนี้ตลอดหรือเปล่า แค่แบกก็ถือว่าดีกับคุณแล้วเหรอ งั้นผมแบกคุณตลอดชีวิตก็ได้ ซีเฉิงมือถือ พวกคุณถือสิทธิ์อะไรมาค้นออฟฟิศคนอื่น ไม่เคารพกฎหมายบ้างหรือไง ไอ้ลู่ลี่หยาง รับโทรศัพท์ซิ อีอีมีสายเข้าหืม เบอร์ ซีเฉิงนี่ ดึกแบบนี้ แล้วเขาโทรหาอีอีทำไม ฮัลโหล ท่านประธานลูก คุณชายลูกของฉัน ติดต่อคุณได้สักที ถ้าคุณยังไม่รับสาย บริษัทจะถูกคนอื่นยึดแล้วรู้ไหม คนของสำนักงานอัยการมาค้นออฟฟิศทุกตารางนิ้วเลย โทรศัพท์ผมไม่รู้ตกไปไหนแล้ว พวกเขามีหมายค้นหรอ มีเหตุผลอะไรมาค้น บอกว่ามีคนรายงานพวกเราว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มมาเฟียและเรื่องข้อพิพาททางธุรกิจ แต่เขาค้นอะไรไม่เจอก็เลยกลับไป สองสามวันนี้น่าจะเรียกคุณไปคุย น่าจะเป็นฝีมือตระกูลหลิวนะ พวกเขา สมคบกับสำนักงานอัยการด้วยนะ กดข่าวให้เงียบนะ อย่าให้อีอีรู้ ตั้งแต่นี้ไปเรื่องที่เกี่ยวกับตระกูลหลิว ต้องไม่ให้เธอรู้ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมโทรกลับ มีอะไรหรือเปล่าคะ เกิดอะไรขึ้นที่บริษัทเหรอ อืม ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมไปจัดการที่ห้องหนังสือก็ได้ เอ๊ะ มือถือฉันล่ะ หายไปไหนเนี่ย ไม่ต้องหาแล้ว เล่นมือถือก่อนนอน ไม่ดีต่อสายตานะ ฉันต้อง confirm หน่อยว่ามีอีเมลเรื่องงานหรือเปล่า เชื่อฟังนะ ได้ คุณไปทำงานเลย ฉันจะนอนแล้ว ห้องหนังสือ ก็ฮ่าวเสวียนไง เขาอยากให้ฉันไปทำงานกับเขาที่บริษัทอเมริกา ฉันยังคิดอยู่เลย ประธานลู่โทรมากลางคืนแบบนี้คุณโทรผิดหรือเปล่า รบกวนคุณแล้วนะครับ คุณชายเฉิงอยากร่วมมือกับผมเรื่องหนึ่งไหม บริษัทเราทั้งสองไม่มีความสัมพันธ์ทางธุรกิจกันนี่ แถมเราก็ไม่ได้สนิทกันด้วยไม่ใช่หรอ ถึงผมจะไม่อยากยอมรับแต่เรื่องของอี้เสวย ผมคิดว่าตอนนี้คุณเป็นคนเดียวที่ผมฝากได้ เกิดอะไรขึ้นกับอี้เสวย ตระกูลหลิวหาเรื่องเธออีกแล้วเหรอ คุณรู้เรื่องนี้จริงด้วยนะ หมายความว่าอย่างไง อี้เสวยบอกว่าคุณอยากพาเธอไปอเมริกา ผมเดาว่าคุณน่าจะสืบเรื่องยุ่งเหยิงระหว่างตระกูลหลิวกับตระกูลลู่ได้บ้าง และไม่อยากให้อี้เสวยเดือดร้อนไปด้วย แล้วไงคุณจะห้ามผมเหรอ ไม่ ผมอยากร่วมมือกับคุณ มือถือของอีอีถูกผมซ่อนไว้แล้ว ตั้งแต่ตอนนี้เธอจะไม่ได้ยินข่าวไม่ดีอะไรทั้งสิ้น ผมจะจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จภายในหนึ่งเดือน ในระหว่างนี้ รบกวนคุณพาเธอไปทำงานที่อเมริกาด้วย คุณแน่ใจเหรอ คุณไม่กลัวว่าผมจะฉวยโอกาสแย่งอี้เสวยไปเหรอ กลัวเหรอ ถ้าจะเป็นเมื่อก่อนผมอาจจะกลัวแต่ตอนนี้ จัดการเรื่องงานเสร็จแล้วก็รีบนอน ฉันจะให้เขาเตรียมมื้อดึกให้คุณนะ เอาใจใส่ผมขนาดนี้เหรอ ใครเอาใจใส่ล่ะ ถ้าคุณไม่สบายขึ้นมาฉันก็ต้องดูแล แทนที่จะพูดว่าผมมั่นใจในตัวผมเอง ควรพูดว่าผมมั่นใจในอีอี มีเพียงผมคนเดียวมากกว่า วันต่อมา ตื่นแล้วเหรอหึฉันกำลังจะปลุกเธอพอดี ถ้าจะนอนต่อต้องตกเครื่องแน่ๆ ตกเครื่องเหรอ อืม ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ด้วย อย่ามัวนิ่งอยู่เลยไปใส่เสื้อสิฮะรีบๆเลยจะสายแล้ว แล้วเธอจะพาฉันไปไหนกันแน่ ฉันไม่ได้จองตั๋วไปไหนนี่ ผมจองแล้วครับหึสามคนด้วย